เราไปดูบอนสีเพชรราชากันค่ะ ไปดูกันค่ะ บอนสีเพชรราชา บอนสีที่มีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมอำนาจบารมี ความมั่งคั่งร่ำรวย การงานการเงินค่ะ บอนสีเพชรราชาสามารถกัดสีได้หลายแบบ ลวดลายไม่ซ้ำกัน มีสีหลักคือสีเขียว สีขาว แซมด้วยสีเหลือง มีเม็ดสีชมพู ถ้าชอบเขียวก็เลี้ยงแดด ถ้าชอบเหลืองก็เลี้ยงส้ม เลี้ยงร่มค่ะ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีเพชรราชาค่ะ